สวัสดีค่ะ สิ่งของหรือวัสดุเหลือใช้จะกลายเป็นขยะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เช่น โรงเรียนแตนสิริวิทยาได้นำสิ่งของเหลือใช้มาสร้างสรรค์เป็นสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตและความคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียน ตามนวัตกรรม สื่อพัฒนาทักษะชีวิตและความคิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ตามหลักสเต็มศึกษาและโมเดลแคนวาส สำหรับวิดีทัศน์ชุดนี้เป็นการพัฒนางานสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากเปลือกข้าวโพด เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มผลิตภัณฑ์จากเปลือกข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดเป็นพืชเศรษฐกิจและเป็นอาหารสัตว์ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาวัสดุเหลือทิ้งในสังคม จึงมีการร่วมกันหาแนวทางเพื่อการศึกษาความเป็นไปได้ในการนำเปลือกข้าวโพดมาแปรรูปในด้านต่างๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ผลิตภัณฑ์จากเปลือกข้าวโพด ข้าวโพดได้มาจากการบริโภคและถูกทิ้งเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็ไม่ได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด พวกเราจึงคิดค้นมาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ ดังนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการทำนะคะ สารส้มค่ะ มีดค่ะ ด้ายค่ะ สีย้อมกบค่ะ ก้านลวดค่ะ ฟอลลาเทปค่ะ เกสรค่ะ น้ำค่ะ กระดาษทิชชู่ค่ะ กรรไกรค่ะ
เตากับหม้อค่ะ
เตารีดค่ะ ก้านใบตาลค่ะ และที่สำคัญนะคะ เปลือกข้าวโพดค่ะ
สำหรับขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนแรกการย้อมสีนะคะ ต้มน้ำประมาณครึ่งหม้อแล้วรอน้ำเดือดค่ะ ขูดสารส้มใส่เพื่อจะให้สีซึมเข้าไปในเปลือกข้าวโพดได้ดีขึ้นนะคะ จากนั้นเทสีย้อมกบใส่ค่ะ นำไม้มาคนค่ะ เพื่อให้สีมันเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนำเปลือกข้าวโพดมาย้อมสีค่ะ แล้วย้อมไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หลังจากตากแห้งจนสนิทแล้ว ให้นำมารีดค่ะ ให้เรียบ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำดอกใหญ่ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกคือ หนึ่ง นำเกสร สิบ ชิ้นค่ะ มาพับครึ่งหนึ่งแล้วพันด้วยด้ายนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำก้านลวดและ เกสรนะคะ มาพันติดกันด้วยฟอลเทปค่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้นำเปลือกข้าวโพดที่ย้อมแล้วนะคะ มาพับครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วพันด้วยด้ายค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้ทำแบบนี้สี่กลีบค่ะ ขั้นตอนการทำดอกเล็กนะคะ ให้นำเปลือกข้าวโพดค่ะ มาพรมกับน้ำนะคะ เพื่อให้ใบข้าวโพดอ่อนและดัดได้ง่ายค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ม้วนสองครั้งค่ะ แล้วนำทิชชู่นะคะ มาทำให้เป็นรูปทรงวงกลมค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วนำใส่ไปใน กลีบใบข้าวโพดที่ม้วนไว้ค่ะ แล้วนำด้าย มาพันให้แน่นค่ะ แล้วนำกรรไกรตัดนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นำเปลือกข้าวโพดสีเขียวนะคะ มาตัดเป็นใบค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะนำกลีบใหญ่ที่ทำไว้สี่กลีบนะคะ มาติดกับ ก้านเกสรที่ทำไว้ค่ะ เสร็จแล้วจะได้ในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พันด้วยฟอลเทปค่ะ ปิดด้ายนะคะ ที่พันไว้ให้สนิทนะคะ และจะได้ในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนการทำช่อนะคะ ให้นำก้านใบตาลค่ะ มาพันติดกับดอกเล็กนะคะ โดยใช้ฟลอเทปค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้นำดอกใหญ่ มาติดเป็นช่อค่ะ โดยพันด้วยฟลอเทปค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำใบมาติดค่ะ โดยใช้ฟลอเทปนะคะ และจะได้ในลักษณะนี้ค่ะ
และนี่ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เราได้ทำจากเปลือกข้าวโพดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ใส่ใจกัน เป็นโมบาย แล้วก็ยังสามารถนำมาสร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัว แล้วก็ชุมชนด้วยค่ะ สำหรับพวกเรากลุ่มผลิตภัณฑ์จากเปลือกข้าวโพด ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ